ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มิสเตอร์ชลครับพามาชมกล้วยไม้ ลูกผสมตัวใหม่นะครับในท้องตลาดนี่ยังไม่มีนะครับซึ่ง เป็นกล้วยไม้ที่น่าสนใจมากแล้วก็ออกดอกแล้วให้ชมดอก เรียกว่าช่อแรกนะครับสวยงามจริงๆนะครับ ก็เป็นเข็มญี่ปุ่นนะครับผสมกับเขาแกะบลูนี่ครับแทงช่อแล้วครับ แทงช่อออกมานี่เรียกว่าสวยงามเลยครับมีจะงอยนะครับ มันก็คือเจ้าหลุยชินนารีครับแต่ว่าเป็นหลุยชินนารีอีกคู่ผสมหนึ่งซึ่ง เป็น เข็มญี่ปุ่นซึ่งดอกเขาเนี่ยจะสีขาวเนียนเลยแหละนะครับผสมกับ เขาแกะบลูนะครับแล้วดูดอกเขาเวลาบานนะครับสวยงามจริงๆครับ ก็เรียกว่าเป็นหลุยชินนารีนะครับซึ่ง มีสีสันของดอกเนี่ย งดงามมากๆนะครับ เรียกว่า เป็นกล้วยไม้ที่เรียกว่าโดยนิสัยของหลุยชินนารีเนี่ยครับ เขาจะเป็นกล้วยไม้ที่ขยันให้ดอก เก่งมากๆนะครับ ซึ่งแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ลักษณะของลำต้นเขานะครับก็จะเป็น ลูกครึ่งนะครับระหว่างเขาแกะนะครับกับ เจ้าเข็มญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็ดอก ใบเนี่ยยังคงโค้งงอนเหมือนเจ้าเขาแกะอยู่นะครับแล้วก็ จากใบที่เขาแกะที่ใหญ่นะครับ ใบของเจ้าลูกผสมตัวนี้นะครับก็เล็กลงมานิดนึงออกไปทางลูกครึ่งระหว่างเข็มญี่ปุ่นกับเขาแกะเลยจริงๆนะครับแล้วก็การปลูกเลี้ยงครับ ก็ปลูกเลี้ยงง่ายนะครับเรียกว่าเป็นไม้ ที่นำมาเกาะตอพลาสติกหรือตอไม้ธรรมดาก็ได้นะครับซึ่งฤดูการออกดอกของเขาก็คือช่วงนี้เลยครับกำลังเบ่งบานนะครับเดือนสิงหากันยาสิงหานี่เริ่มแทงช่อแล้วนะครับกันยาก็เริ่มเบ่งบานนี่ครับ เรียกว่าอันนี้ก็เป็นไม้เมล็ดนะครับสีสันแต่ละต้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับเรียกว่า บางต้นก็สีเข้มนะครับ แต่โดยภาพรวมนะครับก็คือ ออกเป็นแนวนี้หมดเลยนะครับ สวยจริงๆครับ คู่ผสมคู่นี้นะครับข้อดีของเขาก็คือหลังจากที่ผสมออกมาแล้วเอามาปลูกเลี้ยงนะครับ ต้นนิดเดียวครับเขาจะให้ดอกแล้ว แล้วก็สำหรับแฟนๆที่ ชอบไม้ที่ ให้ดอกเก่งๆมิสเตอร์ชลแนะนำเลยครับต้องเป็นตัวนี้ครับหลุยส์ชินเนอรี่ที่ออกดอกเก่งมากๆนะครับนี่เห็นไหมต้นนิดเดียวครับออกดอกแล้ว จะเห็นว่าลักษณะของไม้เมล็ดนะครับที่ผสมออกมานะครับ มันก็จะมีความหลากหลายนะแต่ละต้นเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกัน เรียกว่าสีสันความเข้มความจืดความจางอะไรพวกนี้จะแตกต่างกันนะครับก็เป็นเสน่ห์ของการเล่นกล้วยไม้เมล็ดนักผสมพันธุ์ไม้ทั่วไปครับเวลาที่เขาผสมออกมา1ชุดเนี่ยเขาก็จะต้องมาคัดต้นที่สวยแล้วก็บางท่านเนี่ย ถ้าจะทำเป็นเชิงการค้าเขาก็จะเอาต้นที่สวยนี่ครับไปทำการ เขาเรียกโคลนนิ่งหรือว่าการปั่นตานั่นเองที่เราเรียกว่าไม้ปั่นตาไม้ปั่นตานะครับไม่ใช่ว่ากล้วยไม้ทุกต้นเนี่ยจะนำไปปั่นตาได้เพราะบางต้นสีก็ไม่สวยคุณลักษณะของช่อไม่ได้นะครับแต่เจ้าต้นนี้ครับสวยมากๆนะครับเรียกว่าก็จริงๆแล้ว สำหรับมิสเตอร์ชลนะครับชอบเล่นไม้เมล็ดสนุกกว่า ต้นที่มิสเตอร์ชลเคยบอกไว้นะครับว่าเราหาเลือกซื้อกล้วยไม้นะครับเราควรเลือกซื้อกล้วยไม้แบบไหนนะครับจะเห็นว่าอันนี้ครับต้นเขานิดเดียวเขาแทงช่อแล้วก็ดูประวัติการออกดอกมีช่อเก่าๆอยู่ด้วยแสดงว่าเขาออกดอกเก่งนะครับต้นนี้ก็เรียกว่า ถ้าต้นไหนนะครับมีประวัติการออกดอกที่กาบใบแทงซ้ายแทงขวาแทงซ้ายแทงขวาเลยอันต้นนั้นซื้อไปเลยครับรับรองว่าได้ชมดอกทั้งปี ลักษณะของ รากครับเขาเป็นระบบรากอากาศเลยนะครับเรียกว่าเลี้ยงปล่อยเปลือยเลยก็ยังได้รากเขาเนี่ยจะห้อยนะครับถ้าระบบแสงดีๆห้อยรากเขาจะทิ้งตัวลงมาเป็นแบบนี้เลยครับสวยงามมากจริง นี่ครับรากของเขานะครับ ก็ถือว่า เป็นกล้วยไม้ที่ มีอนาคตแหละครับกล้วยไม้ตัวนี้สวยงามจริงๆสำหรับนักผสมพันธุ์บ้านเรานะครับก็เรียกว่ามีแนวไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะครับเรียกว่าผสมกันเก่งมากๆนะครับ ผลงานที่ออกมาจากการผสมพันธุ์นะครับ บางสวนนี่เขาเรียกเก็บไว้เป็นความลับเลยนะครับว่าเอาตัวไหนผสมกับตัวไหนนะครับแล้วก็ เรียกว่า ผสมออกมาได้ต้นสวยๆนะครับมันเป็นเงินจริงๆนะครับก็ถือว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ในชั้นแนวหน้าของการผสมพันธุ์กล้วยไม้แหละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ คงจะต้องกล่าวถึงเจ้าหลุยส์ชินนารีนะครับซึ่งเป็นลูกผสมกับ เข็มญี่ปุ่นนะครับกับเขาแกะแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวหลุยส์ชินนารีเนี่ยมิสเตอร์ชล เคยทำคลิปไปแล้วหนึ่งครั้งแต่ตัวนั้นนะครับเป็นหลุยส์ชินนารีสีขาวนะซึ่งเป็นการผสมพันธุ์มาครั้งแรกๆนะครับแต่เจ้าตัวนี้ครับ เป็นหลุยส์ชินนารี ที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างเข็มญี่ปุ่นนะครับสีขาวบริสุทธิ์เข้ากับเขาแกะบลูดังนั้นเนี่ย เราเลยได้เลือดของเจ้าตัวเขาแกะบลูออกมาถ่ายทอดออกมาสู่รุ่นลูกตรงนี้นะครับสวยงามจริงๆครับสำหรับวันนี้ หากแฟนๆท่านใดชอบอกชอบใจก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับมิสเตอร์ชลและที่สำคัญครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่มิสเตอร์ชลนำเสนอความรู้นะครับแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์เกี่ยวกับวงการกล้วยไม้ และที่สำคัญครับถ้าแฟนๆท่านใดอยากจะแชร์นะอยากแชร์ประสบการณ์นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันก็สามารถจะคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วจะอยากจะให้มิสเตอร์ชล ทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับวงการกล้วยไม้หรือเรื่องอื่นๆนะครับพืชผลทางด้านการเกษตรทั้งหมดเนี่ยสามารถจะคอมเมนต์มาได้สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องจากไปด้วย ภาพสวยๆของเจ้าหลุยส์ชินเนอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับสวัสดีครับ